สวัสดีค่ะ ชื่อจินนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 47 ค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่ 158 ค่ะ วันนี้นะคะมาแก้หน้าอกค่ะ ยกกระชับกับคุณหมอจั๊มค่ะ แล้วก็ตัดหนังหน้าท้องกับคุณหมอโบนัส มีลูกมา2คน หน้าอกก็คือจะหย่อนยานนะคะ แล้วก็ตอนที่เคยเสริมครั้งแรกคือมันห่างเลย คือมันไม่ชิดไปขวาทางแล้วก็ซ้ายทาง รูปทรงมันจะไม่สวยงามเลย ปัญหาคือตรงนี้เลย หน้าท้องก็คือว่าเป็นคนตัวเล็ก แล้วตอนท้องมีลูก2คน ท้องจะใหญ่มาก น้ำหนักขึ้นมา 20 กว่าโลได้ แล้วพอหลังจากคลอดแล้วมันหดเข้าไป มันก็เลยจะกลายเป็นว่ามีรอยย่นรอยเหี่ยว ซึ่งมันหนังหน้าท้องเราไม่สามารถกระชับกลับไปได้ค่ะ หน้าอกก็คาดหวังว่าคุณหมอจะยกกระชับ จากที่มันหย่อนยานมันก็จะ กระชับขึ้น แล้วหน้าอกเราก็จะชิดขึ้น แล้วเราก็จะมีความมั่นใจขึ้น ส่วนหน้าท้องก็อยากให้มันรอยตรงนี้มันหายไปให้มันเรียบ เราจะได้ใส่สภาพแบบที่มันสามารถโชว์ให้เห็นหน้าท้องเราได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดค่ะ
จากที่เห็นนะฮะจากไหปลาร้าลงมาเนินหน้าอกเขาแบนราบไปเลยก็คือไม่มีหน้าอกอยู่ ถ้าใส่เสื้อคลุมเข้าไปอย่างนี้ก็คือเหมือนไม่มีนมเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซิลิโคนมันตกลงมาอยู่ข้างล่างนะเพราะว่าการใส่เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยในเคสที่มีเนื้อนมน้อยหมายความว่าอะไรฮะมีแค่ไขมันกับผิวหนังเท่านั้นที่มาเป็นตัวรองรับซิลิโคนการรับน้ำหนักนะฮะของสิ่งของที่มันหนักๆเวลาเราใส่เข้าไปมันก็เกิดความย้วยความหย่อนความยานอันนี้เป็นซิลิโคนผิวเรียบหรือผิวทรายครับ
ผิวเรียบค่ะ
อันนี้เป็นซิลิโคนผิวเรียบการเสริมเหนือกล้ามเนื้อถ้าใส่ซิลิโคนผิวเรียบจะมีโอกาสเกิดพังผืดได้มากกว่าซิลิโคนผิวทรายณวันนี้ผ่านมา9ปีแล้วตำแหน่งซิลิโคนจากที่ควรจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่ผมวาดเอาไว้
อืม
มันไหลลงมาเนี่ยต้องเกือบ 6-7 เซนนะซึ่งก็แน่นอนเลยว่าเราก็ต้องเข้าไปปรับนะครับเอาซิลิโคนขึ้นมาไว้ตรงนี้แทน
ค่ะ
แล้วใส่เข้าไปใต้กล้ามเนื้อจากเดิม380วันนี้
โอ้โห
245 แล้วตรงเนื้อที่มันเหลือตรงนี้ทำไง ก็ต้องยกกระชับกลับไปฮะเพื่อให้หน้าอกดูทรงเป็นธรรมชาติมากขึ้น
จากหุ่นเดิมที่เป็นแบบนี้นะคะผ่านการแก้ไขมา 20 วันนะตอนนี้กลายเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โห บอกได้เลยว่าหุ่นใหม่ก็คือสับมากแม่นะคะหน้าอกหน้าใจคุณผู้หญิงใส่ซิลิโคนไปกี่ซีซีเอ่ย
245 ค่ะ เป็นตัวสิว ถูกใจมากเลยดูหน้าท้องสวยมากเลยค่ะ
นี่
แล้วแผลเล็กมาก
ค่ะ
ส่วนหน้าอกนี้คือจากที่ต้องใส่เสื้อในให้มันกระชับ ตอนนี้คือมันอยู่ระดับเนี้ย ตอนนี้คือถ้าเราไม่ใส่เสื้อในก็เหมือนกระชับไปเลยเหมือนคืนความสาวเลยอะ20 วันแผลคือแบบสวยมาก คือหน้าท้องบางคนบอกอุ้ยแผลจะเป็นตะขาบแผลจะแบบน่าเกลียด อันนี้แผลแบบยาวเส้นเดียว แผลสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ 20 วันนะ
นี่ค่ะ
โอ้โหมันเป็นเส้นเส้นเดียวแบบนี้เลยอะ
ใช่ค่ะ อันนี้ 20 วันนะคะ happy ในการใส่เสื้อผ้ามาก
เต็ม 10 ให้คุณหมอจั๊มกับคุณหมอโบนัสเท่าไหร่ดีคุณผู้หญิง
ให้เต็ม 10 เลยค่ะ ให้ 11 ได้ให้ 11 เลยค่ะ เลย 10 ไปเลย
จากหุ่นเดิมที่เป็นแบบนี้กลายเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยมั่นใจ ใครอยากแก้ไขปัญหาหุ่นตัวเองนะคะ สามารถทักสอบถามหรือว่าโทรได้เลย 0834291999 นะคะ